สบายดีพี่น้องแล้วแหละอันกระเพาะมันไอ้ส่งเอ้านี่นะน้ำแข็งคือปลาให้มันย่อยอยู่
กำลังจัดฉากอยู่
กำลังบ่
เป็นเป็นเป็นปากถุงลงเด้อบ่เป็นขึ้นเด้อ
น้ำแข็งห้องก่อนก็ได้น้อยหนึ่ง
เป็นไงทั้งทั้งนั้นก็มีงาน
ฮะ มีงานแหละทั้งนั้นน้อยกะ
ก็คล้ายยุคคนละ
คนละศาสนา
สายอืม นะพระเจ้าบูยุ่งเกี่ยวเนาะ
<laughs> คนละศาสนาก็คือกันนี่แหละเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือกันนี่แหละ
พระเจ้าอารมณ์บ่ได้ ก็แม่น เป็นประชาชนบ้านมะม่วงเนาะ
ล่าสุดพี่น้องเอ้ย
แม่น
ศพที่สองก็เพิ่มมาอีกเลย
ห้วยม่วงพ่อห้วยม่วงเนาะ
ฮะ หัวม่วงก็มีบ่เดี๋ยวนี้
สันละว่าจังว่าญาติญาคู่ญาท่ากันอยู่
งานเวียกยาคู่กับญาติกันเนาะ กระเพาะมันแล้วเลย กระเพาะมันนะ
นี่อยู่หั่นนี่นาญาคู่กันนา
บ่คือบ่ย่าง
ย่างบ่
สิเขียนเป็นคิวเนาะ
เอ
จ้ะอันนี้จอกกินน้ำไหมใช่ไหม จอกกินน้ำนี่ไปใส่
เอาไหม
จะสิย่างบ่จะเอามาย่างให้
อย่างกระเพาะแล้วแซ่บ
มันบ่ได้ตำเครื่องมักสดอย่างนั้นนี่
อืมใส่รสดีหยังกระเพาะแล้วนะ
เออหมอนี่คือ เฮ็ดเป็น
เออ
เคยเห็นขายปิ้งก้อยอยู่กรุงเทพบ่
อ้าว บ่จักมือสังหารอันหมูอีกแล้วนี่
เป็นมือสังหารเป็นมือคุบเลยบ่
โอ้ยมื้อเช้ามีแต่ลาวได้เฮ็ดนี่น่ะคั่วหมูน่ะ
เฉพาะเฮาจังฮู้ว่ารายละเอียดขนาดเลย
เออ โอ้ย
แสดงว่าเคยเป็นเชฟมาก่อน
เออ
เก็บกระทะรุดนะ
อ่า
มันนั่นเละ <laughs> รุด
เชฟกระทะหูรุดบ่
เฮาเฮา เฮาสิซอยอัน
ล่างหลายบ่ ล่างเขย่า
บ่ซอยเบิดก็ได้ติส่ง
เห็น
บ่เฮาเอาไว้แล้ว
เอ๊ะ
พอแล้ว
เออ
ซั่นน่ะ
พอแล้ว
ไปซ้ำหนึ่งพอแล้ว
นั่นแหละจะว่านะอันนี้ก็เอาไว้เป็นหยัง
เอาไว้อีกเออพอแล้ว
ไว้ก็ได้
เพราะว่ามันมันงานปรับกันเด้จะคนสิมาหลายมาน้อย
ใช้บอกว่าเอาธงยางมาแม่นแม่นแม่นถือแล้วนะ
แม่นแต่ว่า แหกๆออกได้เด้อมันหนาโพความเย็นมันสิบ่ถึงเด้
ส่งจัดการ
เนาะมันงานศพมันสองซ้อนเด้มันจะคนสิน้อยสิหลายส่ำใดนะ
แม่น
คันว่าบ่พอเขาจังซอยให้
อืม เฮาจะมาซอยเอาก็ได้
แม่น
ตอนมันได้แล้วตอนนั้นมันไปนา
บ่ได้เมื่อแต่คืนนี่บ่
เมื่อสากแบต
บ่
แล้วก็มา บอกไอ้ส่งต้มน้ำท่าเด้อตีหนึ่งน่ะได้
เอา
เพิ่นว่าตีสองจักต้มบ่ว่า พลาดตีสามบ่จักได้ต้ม
ตีสามตีสาม
เนี่ยมาส่งว่าตีสองมาจ้ะ
เออตีสองจักต้มว่าซั่น
มาส่ง บ่ได้นอนเพิ่นว่าตีสองลุกมาต้มน้ำว่าจ้ะ
ไปนั่น อาสินอน
ข่าวลอดลอดเล็ดออกมาแล้วมาส่งตัวเฮาแล้วนี่ตีสามยังบ่ได้ต้ม
นอนบ่หลับดอกว่ะเมื่อเมื่อนอนเดือนบ่นิ้ว นอนบ่หลับ
กำลัง คั่วหมูเนาะเก้าสิบ เก้าสิบสองกิโลบ่หมูตัวนี้
แม่น
อืม
สิบสี่แล้วว่ะ
ฮะ เก้าสิบสองหรือสิบสี่
อ้าวบ่มีข้อมูลตัวจริงนี่แหละมันสิได้ถึกหน่วยวิจารณ์นี่แหละนี่
เนี่ย ไผไผไปเอาเต้นซะ
เป็นนะ
เออ
จังว่าแล้ว
ฮะ
รถ
บ่แล้วก็เดี๋ยวว่าลุงตั้งไปเอาเต้น
ไปเอายาคู
นี่ไปเอามาไป
เออ
โอ้
ฮะ
สังกะรีบ่นั่นน่ะ
เออ
บ่ ส่งสังกะรีบ่น่ะเดี๋ยวเขา ใส่สังกะรีไว้พายบาทมา
ซอยจุคาโค้งโลดหมูก็ได้พี่น้องเอ้ย
อ่า
อืม
เดี๋ยวว่าซอยจุซอยจุคาพามเหรอวะ
อืม
ใช้ทุ่งยาง
อ่ะเบิด
เบิดล่ะ
อืม
นั่งนี่
ฮะ ไปเอามาเด้อถุงยางเด้อ เอาถุงยางมาเด้อเด้อ เอาถุงยางมาเลย
ทุ่งยางไงกว่านี้นะเด้อ
เก้าคูณสิบแปดนั่นแหละ
เล่อีกนี่ สิ่งมันก็ยังอยู่นี่ได้
แม่นแม่นเอาผู้รถมันเก็บหลายจนได้เก็บผักเก็บหยังนำ
อืม อืม
มันลายเลยนะ
แม่นครับ
หลายกว่างัว
เฮาบ่
สี่พัน
เฮาบ่พอท่านแขกเฮาก็จัง
อืม
ซอยให้
อืม
ส่วนหลายคนที่มากินทาน
เฮาเฮาเบิ่งคนซะก่อนเด้
ส่วนหลายคนที่มากินทานก็เจ้าก็ยังทั้งพุ่นก็มีทั้ง
บางทีอัน บางทีอัน
ยังมายังมา
เฮาเฮ็ดแบบนี้มันบ่เบิดเนาะเฮาก็มาย่างเอาเนาะ ย่างกินกับตำบักหุ่ง
เจ้าสิมากินทานน้ำ
ใส่แล้วน้ำแข็งอ่ะ
ยังยัง
หาทงยางก่อน เก็บของไป
ก็เรียกว่าเบิดเป็นยังนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวยังมาแก้มเราบ่นี่นะ เนี่ย
อืม
รถดีเด้เนี่ยเอาบ่ได้ขี่รถห้างเด้
ทำไมเขากินข้าวแล้วยังไปเอาเต็นท์ได้เลย ไปใช้แล้ววะ
บ่ไปแล้วไปบ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้แล้ว ลูกน้องชั้นจำนี่ไปใช้บ่ได้แล้ว
เราต่อจะเต็นท์เลย
อืม
บ่ได้ว่าได้
แม่น้ำมันใหญ่นั่นแหละ กูแล้วเขาช่วย
ช่วยเลยมัน มันเป็นงัวพอกิน
เออหน่อยไปเอา แค่ตัวตัวนี้แหละ
เออเดี๋ยวเมียนตัวนี้แล้ว
เกิดเหตุเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้เขาขี่เอาเป็นขา
เสียชีวิตอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม
ต้องเสียเบิดเองกับเรา
ผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียชีวิตอีกแล้วพี่น้อง ของเช้านี่
เขาจัดลงบ่ได้บ่ จัดลงจากข้างมันอะไร
เต็มเลย
แต่บ่ได้เขาก็
บ่มีตู้แช่บ่ ฮะบ่มีตู้แช่บ่
บ่มีเลย
คันนั้นก็
ใส่ตู้เย็นก็ได้ใส่ถุงยางไปโลดเอาเข่าไปเลย
ทุกอย่างกับเบิดล่ะ
เด้อัน หมอน่ะไปเอาอยู่
ที่ละวัดมาบ่ทันแล้ว ใส่ปิ้งใส่อ่อนเขาย่องไว้แล้ว
ไปคุยว่าหลังมาตรงหลังเนาะ
อายุยังพี่อันหัวหน้าแล้วเพิ่นปิ้งกระบอก มันดี
ปิดบ่ได้ได้บ่เฮาใส่น้ำแข็งได้ซะ
ไปมุ่นโปรไฟล์แล้วก็ขึ้นเนาะนะก็สิมุ่นโปรไฟล์ผมตั้งแต่มุ่นมันผู้บาหรือว่า
ฮะ
มุ่นเล่าคือมีแล้วผู้มาเป็นนั่นผู้ซอยพระรามนะ
อืม
พอเลิกเลย อันนี้ก็น้อยเพิ่นมุ่นผู้หญิงผู้แย่งแล้วหมอ
บ่ได้ว่ามนต์เป็น
หัวก็ธรรมดาก็ว่าสิมุ่นมาเป็นลามมาแล้วเฮ้ยก็ว่าเราก็เว้าขึ้น
ปาดโต ปาดโต เจ้าคือทนแท้อันนี้ฮะ
เจ้าเลยเป็นว่าอะไร
อ๋อ บ่ได้นอน อ่าโตสุดยอดสุดยอดทนขนาดบ่ได้นอน
ซื้อหยวดหนึ่ง เออ
ได้จักได้จักองค์
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดกูเด้อ
นี่ใช่ว่าอันบ่มี
นี่ไปเอาหัวม่วงหา
มะม่วงนะฮะผม
ตัวแน่
ที่สว่างเด้
สว่างมันนี่ก็มีสบาย
อืม อ่าโธ่
อะไรได้
บ่ได้นอน
จอยก่อนเลยจอย จอยนะพวงนะ
อืม
ลูกน้องเขา
บ่จอย บ่ได้นอนบ่จอย
ยังนอนเลย
เด้อเมื่อแล้วเนาะ
ยังอะไรต้องมีช่องบุญใส่มันวะ
ฮะ
เออก็มีเศร้าไม่ใส่แล้วว่า
บ่ใส่มันจะได้แบบมันกับแบบมัน
บ่มีแล้ว
ไปเข้าไปมันมีแบบ
โอ้ยเขียนเอาอาหารแล้วก็จะก็ไปเห็ดให้ลูก
มีแต่เขียนใส่ปื้มนะ
อืมเขียนเอาอาหาร
จะจอยกำลังย่างตับพี่น้อง
ตับหมูนะไม่ใช่ตับคน
อืม
ตับหมู
เออ
เสียเสียประกันภัยซองเด้งได้ได้
อืมสองแสนนะเฮา
อืมสองแสนบ่ข่อยนะสองแสนซาว
ตับมันยังได้อยู่ว่าตับมันมี
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
กินทานอีกประมาณสองแสนป้าย
อืม
ตีไปแล้วนะสามแสนเพื่ออันเพื่ออันแจก
นั่น เออ
เออ เนาะ
กว่าแล้วขนาดน่ะ
มันบ่กลัว
ปล่อยอีกเด้นี่
แสนห้าแสนหกแสนเจ็ด
มาเฮ็ดต้นนำลุงอีกเด้นี่
อืมเฮ็ดเฮ็ด
ยังเสียต้นอีก
เออ
ว่าที่ร้านเคย
อ่า เฮ็ดอะไรเนาะ
ว่านี่มันก็หลอกบ่ได้บ่ได้เล่นบ่ได้เฮ็ดได้นี่
บ่ได้เล่นซ้ำมากระลอกกับเมื่อก่อน
ก็ว่า เลขก็บ่บอกว่า
เลขก็บ่บอก
อ้าวเราบอกอยู่เด้เราก็ไปวันที่ยี่สิบแปดเพิ่นบ่พากันซื้อยี่สิบแปดเนาะ
บอกสิ
ออกยี่สิบแปด
โซลมุนเนาะคิดว่ามันสิออก
ใส่สากไปสั่น
นน อันนี้แหละสากบ่เข้า
มันบนแหน่พูดมาเลยนะ
อืม ส่ง
ว่างก็ลงไปเอา ปวดข่าวลูกไปเลย
ลูกบ่กิน
ใจกินข่าวแล้วบ่อยร้อยแต่ว่านี่
การสูญเสียอันครั้งยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ย ที่มันเลียกที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ก็คือสิ่งนี้แหละพี่น้องก็คือความตายนี่แหละ หนีบ่มุมในเจ็ดมื้อดอกพี่น้องเอ้ยในเจ็ดวันดอกพี่น้อง บ่วันศุกร์วันเสาร์ก็วันอาทิตย์บ่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์พี่น้องเอ้ย ต่างแต่ว่าสิไปไวหรือไปช้า